สวัสดีค่ะ ผู้ชมที่น่ารัก วันนี้แมวก็พามาดู ดูลูกเป็ดใหม่อีกแล้วค่ะ อ่าฤดูกาลนี้ เป็นฤดูกาล อ่าลูกเป็ดนะ อ่า เอาปิดไว้แล้วค่ะ ปิดลูกไว้แล้วนะคะ อืมไม่ทำอะไรหรอกมาดูเฉยๆ อืม โอเคเดี๋ยว เดี๋ยวให้เขาพาลูกออกมาก่อนนะเดี๋ยวแม่จะพามา โอ้มีใครโผล่หัวออกมาด้วยทุกคน มีคนโผล่หัวออกมา อืมอยากให้แม่เห็น อยากให้แม่เอลเห็นนะคะ อยากให้แม่เอลเห็นก็เลยโผล่หัวออกมานะคะ อืมมันจะมีสีเทาเยอะเลยอะ สีเทานะคะหัวเทาๆนะคะไม่ใช่สีดำ อ่าเท่าที่เห็นหัวน่าจะหกหัวนะคะ อ่า เดี๋ยวเราค่อยมาดูอีกทีนึงนะคะ ตอนนี้เขาปิดลูกไว้แล้ว แม่เป็ดกับลูกเป็ดหายไปแล้วค่ะทุกคน แม่วันที่สองแล้วค่ะ ตามหาแม่เป็ดกับลูกเป็ดกันเถอะ ไปดูว่าอยู่ที่ไหน อันนี้เป็นคลองหลังบ้านนะคะทุกคน นะ ได้ยินเสียงแล้วค่ะ ปัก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 อยู่ตรงนี้นี่ นี่จะไปไหนนี่พาลูกกลับบ้านดิ โอ้หลายตัวเลยค่ะทุกคน โอ้มากกว่าสิบตัวนะคะแม่เป็ดตัวนี้เก่งมาก มากกว่าสิบตัว มากกว่าสิบตัวเดี๋ยวตามไปให้เขาไปกินอาหาร อ่ะ น่าจะประมาณสิบสี่ตัว สิบสี่สิบห้าตัว มีแต่สีดำทุกคน ดำสนิทเลย ดำสนิทเลยนะคะ อืม ไม่มีท่าพระสักตัวดำสนิทแต่ก็ไม่มีท่าพระ เดี๋ยวต้อนให้เขาไปกินอาหารก่อน ต้อนให้ไปกินอาหารฝั่งนั้น ตอนแรกแม่เอานึกว่าเป็นสีเทา ไม่ใช่ หัวเทา หัวเทาอยู่แต่ว่า ตัวดำ สิบสี่ตัว สิบสี่ตัวนะคะ เอาต้อนไป เราให้อาหารไงตอนนี้ เวลาให้อาหาร ไปเร็ว พาลูกไปกิน แต่ว่าลูกยังไม่รู้จักว-วิธีกินเนี่ยนะคะ แต่ว่าต้องให้แม่ ต้องให้แม่เป็ดสอน แต่ว่าเขายังไม่สนใจ วันแรกเขาจะยังไม่สนใจกินนะคะ เขาจะยังไม่รู้เรื่องอะไร งงๆนะ เพิ่งออกจากไข่เนาะ อ่ะ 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 อ๋อ ตัวยา เขาห่วงลูกนะคะ เขาห่วงลูกเขา เขาก็เลย เอิ่ม ป้องกันลูกจากสุนัขเนาะ แต่ว่า แต่ว่าหมาของแอลนี่เขา เราฝึกมาดีค่ะ เขาอยู่กับเป็ดได้ไม่มีปัญหา เขาฝึกมาแต่เด็กไง เอาไปแล้วพาลูกไปกินอาหาร อืม พาลูกไปกินน้ำนะ สิ่งที่เขากินได้คือน้ำนะทุกคน วันแรกๆแบบนี้นะ วันแรกๆแบบนี้กินได้คือน้ำสำหรับลูกเป็ด เราก็จะต้อนให้เขาไปกินน้ำ เนาะ อ่า อันนี้เป็น อันนี้เป็นรังไข่ของแม่เป็ดสีเทานะทุกคน ก็โชคดีหน่อยที่ไม่มีฝนนะ ถ้ารังกลางแจ้งแบบนี้อันตรายนะ ถ้ามีฝนนะคือ คือไม่ ไม่สามารถจะ ถ้าแม่เขาไม่ได้กกนะตอนนั้นนะ นะตอนฝนตก มันก็จะเปอร์เซ็นต์การ ฟักตอกแตกเป็นตัวก็มีน้อย หรือไม่มีเลยนะคะ แต่ถ้าแต่ถ้าฝนไม่ตกแบบเนี้ย ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ เอาไปต่อนะทุกคน อันนี้ต้นมะเฟืองทุกคนต้นมะเฟือง อ่าเขากลัวเป็ดอื่นๆนะคะเขากลัวเป็ดอื่นๆเขาก็เลยไม่กล้าไปฝั่งโน้นเนาะ เพราะว่ารังเขามันไม่ได้อยู่ทางนี้ แม่จะไล่ไปรวมตรงโน้นมันจะมีน้ำตรงโน้นแม่ แม่เอาเอาน้ำไว้ฝั่งโน้น นะกระโดดไม่ได้ อ๋อกระโดดไม่ได้ กระโดดข้ามสิ่งกีดขวางไม่ได้เอาได้อยู่นะ อืม อ๋อ อืม อ๋อแม่รออยู่ตรงนั้น อืม โอเค ครบแล้ว เราจะต้อนไปฝั่งโน้นนะดูเหมือนเขาไม่อยากไป คือแบบถ้าเขาถ้ารังอยู่ที่ไหนเนี่ยเขาจะไม่ค่อยอยากห่างรังนะทุกคน แต่แม่จะต้อนไปให้ให้ลูกได้กินน้ำไง เมื่อก่อนที่คลองหลังบ้านน้ำมันจะยังไม่ลดมันจะมีน้ำอยู่ แต่วันนี้มันอากาศมันร้อนแล้ว แดดแรงเงี้ยนะมันก็ระเหยไปเนาะทุกคนเนาะ เขาก็เลยคิดว่าจะยังมีน้ำอยู่ไง แต่ว่ามันไม่มีแล้วมันหมดแล้วน้ำอ่ะ เขาก็เลยสิ่งแรกที่พาแม่แอลคิดนะ สิ่งแรกที่พาลูกไปคือไปที่คลองหลังบ้าน เนาะ แต่จริงๆมันไม่มีน้ำแล้วไง เออเราก็จะไล่ให้เขาไปต้อนเขาไปตรงโน้นตรงที่มีน้ำ นู่น นู่นน้ำ อืม เพื่อนๆเขาอยู่ตรงนั้นน่ะ อืม อืม จะเป็นหน้าอกขาวนะทุกคนโตมานี่จะ หน้าอกจะสีขาว หลังดำอืม สวยอะ แค่นี้แม่เอ็นแม่ก็เห็นความสวยของลูกเป็ด เพราะปกติมันจะขาวที่ปีกใช่ไหม ปีกขาวมันจะคล้าย Daddy Duck อะ แต่ว่า Daddy Duck จะแบบขาวปนไปเรื่อยไปทั่ว แต่อันนี้ขาว ตัวปีก เอ้า มีลูกเป็ดใครมาแจมเนี่ย ไม่ใช่ลูกเขานี่เห็นไหม ตัวเทาไม่ใช่ลูกเขานะ มันเป็นลูกคนอื่นวิ่งมา มันเป็นลูกของคนอื่น เป็นลูกของเป็ดตัวอื่น วิ่งมาแจม โอเค ปล่อยเขาไว้ตรงนี้ก่อนนะ อ่ะปล่อยเขา โอเคนะคะทุกคนขอบคุณสำหรับการติดตาม แอลก็มาอัปเดตให้ดูเนาะ ว่าแม่เป็ดเขาออกมาแล้ว พาลูกออกมาแล้วได้สิบสี่ตัวนะคะ อ่าได้สิบสี่ตัว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันนะคะ เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ